กลับมาพบกับทีเด็ดลูกกลมๆกันอีกครั้งนะครับวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างไมนซ์เจอกับแวร์เดอร์เบรเมนนัดปะทะกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประจำวันที่ 19 ธันวาคมเวลา 4 ทุ่ม 15 นาที มาที่เจ้าบ้านอย่างไมนซ์กันก่อนเลยเริ่มฤดูกาลด้วยความย่ำแย่โดยฟอร์มแบบนี้จึงทำให้ตอนนี้ตกมาอยู่ท้ายตารางเรียบร้อยแม้จะเล่นเป็นเจ้าบ้านแต่การจะรักษา1คะแนนไว้นี่มันก็ยากนะไอ้เฮียกูว่า ให้กูขายหน่อยกูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง 90% พวกมึงอยากรวยอยากไปถูกทางก็แค่แอดมาที่ @sportwarp กูพร้อมบวกไปละ มากันที่ทีมอย่างแวร์เดอร์เบรเมนนะช่วงหลังเป็นพ่อใจบุญชอบแบ่งแต้มกับคู่แข่งเขาเป็นว่าเล่นสะกดคำว่าชัยชนะยากเหลือเกินไอ้เหี้ยแต่เกมนี้น่าจะเน้นหนักและก็ขโมย3แต้มกลับบ้านชิวๆเกมนี้กูว่าเบรเมนเด็ดชัย ก่อนจะจากกันไปพวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วยนะ